ได้เวลาของคนรักสุขภาพกันแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอรายการที่ทำให้คุณผู้ชม รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคต่างๆ รวมถึงวิธีการดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพแข็งแรงได้ภายใน ห้า นาทีครับ ในตอนที่แล้วเราได้นำเสนอวิธีการดูแลรักษาโรคกระดูกพรุนโดยไม่ใช้ยากันไปแล้ว ในตอนนี้ถือว่าหมอขอจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักการรักษาโรคกระดูกพรุนด้วยการใช้ยา รวมถึงยาที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนด้วยเช่นกัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำตอบจากคุณหมอได้เลยครับ
สำหรับยานะครับที่มีผลต่อโรคกระดูกพรุนมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องของยากันชักสองคือเรื่องของยาในกลุ่มสเตียรอยด์นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะเกิดจากสองกรณีด้วยกันคือหนึ่งคือไปซื้อยากินเองเช่นพวกยาหม้อยาลูกกลอนยาสมุนไพรกับอีกกลุ่มหนึ่งคือยาที่คุณหมอให้ก็คืออย่างเช่นยากลุ่มสเตียรอยด์เช่นเป็นโรครูมาตอยด์นะครับหรือว่าเป็นโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคพุ่มพวงซึ่งพวกนี้เนี่ยต้องมีการใช้ยาสเตียรอยด์ค่อนข้างนานแล้วก็ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะยาตัวที่สามนะครับคือยาในกลุ่มยาเบาหวานบางชนิดพวกนี้เองนะครับมีการศึกษานะครับพบว่ายากลุ่มเบาหวานบางตัวนะครับสามารถที่จะทำให้มีเรื่องของการหกล้มได้ง่ายทำให้มีผลต่อการสลายของกระดูกได้มากขึ้นได้ยาตัวที่สี่นะครับคือยาในกลุ่มลดกรดในกระเพาะเช่นยาในกลุ่ม proton pump inhibitor พวกนี้เองนะครับก็มีทำให้เรื่องของการดูดซึมแคลเซียมนั้นลดน้อยลงก็ทำให้การสะสมของแคลเซียมในกระดูกก็ลดน้อยลงเช่นกันต่อมาคือยาในกลุ่มพวกยาต้านฮอร์โมนซึ่งใช้ในการรักษาโรคมะเร็งบางชนิดเช่นโรคมะเร็งเต้านมนะครับหรือว่าโรคมะเร็งต่อมลูกหมากถือว่าเราใช้ในปริมาณที่ต่อเนื่องยาวนานจะมีผลที่ทำให้เกิดการสลายของกระดูกได้ค่อนข้างมากเลยดังนั้นนะครับถือว่าเรามีโรคประจำตัวต้องมีความจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ยาในกลุ่มนี้เองเนี่ยอาจต้องปรึกษาแพทย์นะครับสำหรับยาในการรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับแบ่งด้วยกันสองกลุ่มย่อยด้วยกันกลุ่มแรกเขาเรียกว่ากลุ่ม anti-resorptive drug ยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนในกลุ่ม SERM นะครับหรือว่าในกลุ่มยา bisphosphonate และก็ denosumab ส่วนยากลุ่มที่สองคือยา anabolic agent ซึ่งได้แก่ยาในกลุ่ม parathyroid hormone นั่นเอง ข้อบ่งชี้นะครับในการรักษาโรคกระดูกพรุนมีด้วยกันสี่ข้อด้วยกันนะครับคือหนึ่งคือเกิดกระดูกหักง่ายยกตัวอย่างเช่นกระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักโดยเฉพาะภายในหนึ่งปีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยส่วนข้อที่สองนะครับที่เป็นข้อบ่งชี้เองเนี่ยถ้าเกิดอายุเกินห้าสิบปีนะครับแล้วพอไปตรวจมวลกระดูกแล้วนะครับเรื่องของมวลกระดูกนั้นค่า T-score อยู่น้อยกว่าลบ สองจุด จุดห้า อันนี้ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เลยที่เกิดโรคกระดูกพรุน ส่วนตัวที่สามครับคืออยู่ในช่วงของกระดูกบาง หรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาทางแพทย์เรียกว่าอยู่ในโซนเหลืองนะครับ ร่วมกับมีเรื่องของการประเมินความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหักง่ายอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกเป็น FRAX score เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สามแล้ว ส่วนปัจจัยสุดท้ายเองนะครับก็คือเมื่อเราเกิดกระดูกบางนะครับหรืออยู่ในโซนเหลืองเนี่ยร่วมกับกระดูกเชิงกรานกระดูกข้อมือนะครับหรือว่ากระดูกต้นแขนหักเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยอันนึงแล้วนะครับที่ทำให้เราสามารถให้ยารักษาโรคกระดูกพรุนได้เลย ส่วนข้อที่เราต้อง concern หรือว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็คือว่าในคนไข้ที่หนึ่งเป็นโรคกระเพาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องกินยาต้านการสลายของกระดูกนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้เกิดเรื่องของการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้ทำให้เกิดเรื่องของการแสบนะครับของหลอดอาหารทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ หรือว่าถ้าเกิดคนไข้นะครับพออายุมากๆแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องของภาวะไตบกพร่องนะครับก็คือ จี เอฟ อาร์ นั้นน้อยกว่า สามสิบ อย่างเงี้ยนะครับมีการขจัดของเสียได้ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อห้ามนะครับในการใช้ยากลุ่มนี้เป็นต้นสำหรับเรื่องของระยะเวลานะครับในการรักษาโรคกระดูกพรุนโดยการใช้ยานะครับจำเป็นที่ต้องกินไปตลอดชีวิตไหมคือพวกนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่โดยปกติแล้วโดยเฉพาะของยากินเองนะครับเขาเรียกว่ายาในกลุ่ม oral bisphosphonate เนี่ยเรามักจะให้กินประมาณ สามถึงห้า ปี แต่ยังไม่ได้ให้หยุดนะครับให้มาประเมินความเสี่ยงก่อน ซึ่งเรามีปัจจัยด้วยกัน สาม อย่างด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือว่าเรามีกระดูกหักไหมถือว่าเกิดเราเคยมีประวัติกระดูกหักมาก่อน หรือขณะใช้ยานะครับก็ยังเกิดกระดูกหักเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ อันที่สองเองก็คือเรื่องของมวลกระดูกนะครับหรือความหนาแน่นของมวลกระดูก ถ้าเกิดว่ายังน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ สองจุดห้า อยู่ หรือว่าอยู่ในโซนแดงนะครับก็ถือว่าเรายังมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ และสุดท้ายครับคือเรายังมีโรคประจำตัว หรือว่าการใช้ยาบางอย่างหรือเปล่า ที่ทำให้มีการสลายของกระดูกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อใดข้อหนึ่งใน สาม ข้อนี้นะครับก็ถือว่าเรายังไม่มีความจำเป็นครับที่ต้องหยุดยา ควรที่จะต้องใช้ยาต่อเนื่องไปนะครับอีกประมาณ สามถึงห้า ปีเช่นกัน
วินัยในการกินยาถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษามากยิ่งขึ้น และจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสาระสุขภาพดีๆ ถือว่าหมอขอ สวัสดีครับ
Mega We Care.